สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้มาชมตะกร้อเงินแสนครับระหว่างจ่าแฮกกับตาตายีครับนัดแก้มือครับ
เกมที่สอง เริ่มเกมมันมาครับจ่าแฮกตามอินทาครับสี่สิบบวกจาก
เริ่มเกมครับศูนย์ต่อศูนย์ครับ
การ เจอกับตาตายีครับซึ่งเคยเจอกันมาแล้ว ที่สนามพันเสด็จในพื้นที่ของระยองครับ
โอ้แต้มแรก แรกครับ จ่าแฮก ประเดิมด้วยการเสิร์ฟ
ออกลูกเสิร์ฟแล้วครับ
เอาแต้มเลยครับ
แต้มอยู่ที่หนึ่งศูนย์ครับ
สกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ครับ
ออกลูกเสิร์ฟได้ดีเหลือเกินครับ
เสิร์ฟครั้งแรกก็ได้แต้มเลยครับสำหรับจ่าแฮกดูแต้มที่สองครับยังได้อยู่ครับตาตายี
มาครับ ตาตายี เคลื่อนที่มาแล้วครับ
ยกมาลูกนี้โอ้
ศูนย์ต่อหนึ่งครับ
ตาตายีจะได้เสิร์ฟครับศูนย์ต่อหนึ่งแล้วเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟ ตาตายีจะได้เสิร์ฟครับศูนย์ต่อหนึ่งแล้ว แล้วเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟดีเลยครับ ลูกตกลงในเส้นเลยครับ
ของตาตายีออกลูกเสิร์ฟแล้วครับ โอ้โห
คะแนนอยู่ที่หนึ่งเท่าครับ
พอครับหนึ่งเท่าครับ
หนึ่งเท่ากันครับ ใน
หนึ่งเท่าครับ ตาตายี
เสิร์ฟสายสุดจ่าแฮกเปิดนิ่งครับลูกนี้ครับยกเข้าไปสวยครับ
ด้านซ้ายของจ่าแฮกครับ เคลื่อนที่มาแล้วครับ ไม่ห่างกัน แต้มอยู่ที่
หนึ่งเท่าครับ
หนึ่งเท่า ตาตายีครับ ควบมาแล้วครับ แต้มอยู่ที่หนึ่งเท่าครับ
หนึ่งเท่าครับตาจะยีเสิร์ฟลูกนี้ง่ายครับ
ด้านซ้ายของจ่าแฮก ระวังให้ดีครับ
จ่าแฮกไม่เหลือครับแบบนี้ครับ
ได้อยู่ที่หนึ่งเท่าครับ
หนึ่งเท่าครับจ่าแฮกเสิร์ฟไปซ้ายครับลูกนี้ครับ เรียบร้อยครับ
ครับลูกนี้ครับ
ร้อยครับเป็นแต้มครับ จังหวะเปิดของตาตายี
หนึ่งครับ
ไม่แม่นครับเปิดลูกโดนหน้าแข้งครับแล้วฉลับออกด้านหลังไปครับ
ในนั้นน่าจะประมาณ
สองต่อหนึ่งครับเสิร์ฟไล่ขวาเลยครับลูกนี้ โอ้โห ตาตายีหลงไปแล้วนะครับลูกนี้ครับ
โอ้โห แต่อยู่ที่สองต่อหนึ่งครับมาชม
สองต่อหนึ่งครับ เสิร์ฟขวาสุดเลยครับโอ้โหยังตักทันครับลูกนี้ครับตาตายี
โอ้ย ควบมาแล้วครับ
โอ้โห ยังได้ครับแต้มนี้ครับ ตาตายียังล็อกอยู่ครับ หนึ่งต่อสองครับ สายสุดลูกนี้ยังเปิดสวยครับ
แฮกครับ ห่างเยอะครับมาฮะ
สองต่อหนึ่งครับเสิร์ฟขวาสุดเลยครับลูกนี้ โอ้โหครับ
สามหนึ่งครับ
ขวาสุดเลยครับลูกนี้ โอ้โห
ครับ ขยับขึ้นไปเป็นสามต่อหนึ่งครับ
โอ้จังหวะจ่าแฮก
เสิร์ฟลูกนี้ครับ
แต้มอยู่ที่สามต่อหนึ่งครับ
สามหนึ่งครับ จ่าแฮกเสิร์ฟขวาเหมือนเดิมครับได้ครับลูกนี้ครับตาตายีลากมาแล้วก็โอ้โหหมงไม่ข้ามครับ
มาฮะจ่าแฮกตีขวาเลย
แล้วก็ โอ้โห
ข้ามครับ ขยับไปเป็นสี่ต่อหนึ่งแล้วครับตอนนี้ครับ
โอ้อาจจะไม่ เอาละครับ
สี่ต่อหนึ่งครับ
สี่ต่อ
เสิร์ฟสายสุดลูกนี้ยังตักได้ครับตาตายียกขึ้นมาแล้วก็เหยียบลงไปเลยครับ หนึ่งต่อสี่ครับตาตายีเสิร์ฟขวามาลูกนี้โอ้โหครับ
หนึ่งต่อสี่ครับ
ลูกนี้โอ้โหครับ
เปิดไม่ทันครับ
ไปเลยครับจังหวะนี้
เป็นแต้มของตาตายีไล่มาเป็นสองต่อสี่ครับ
ก็มาด้วย มาใหม่ครับ
สี่ต่อสองครับคะแนนครับเสิร์ฟขวาสุดลูกนี้ยังตักได้ครับตาตายียกมาสวยครับ
อีกครั้งครับ
แล้วเหยียบรวดเกี่ยวแล้ว
มาสวยครับครั้งครับแล้วเหยียบรวดเกี่ยว
แล้วครับ แต้มไม่แต้มครับยกไปสวยขนาดนี้ไม่เหลือครับ ขยับขึ้นไปเป็นห้าต่อสองคะแนนครับ
รับวันนี้
จ่าแฮกครับเกี่ยวครับ
สั่งละ ห้าต่อ
ห้าต่อสองคะแนนครับ เสิร์ฟลูกนี้โอ้โหครับเสิร์ฟดีแล้วนะครับแต่
จ่าแอ๊กฮะ
โอ้เสิร์ฟดี
ดีแล้วนะครับแต่ เสิร์ฟ
ดีครับลูกนี้ครับ เปิดจังหวะแรกดีแล้วนะครับตาตายีครับแต่ว่าจังหวะที่สองจะลากเข้ามาครับ ยกเข้ามาไม่สวยครับ คะแนนอยู่ที่ หกต่อสองครับเสิร์ฟสายสุดลูกนี้หัวลื่นครับ
ตาตายีครับหลงแล้วครับ
ยังได้อยู่ครับตาตายีเหยียบลูกนี้ ลงไปครับ
เอาละครับจ่าแอ๊กพยายามที่จะหาไอเดียจากเกมเสิร์ฟเหมือนกันเลยครับ
หกต่อสองคะแนนครับจ่าแฮกเสิร์ฟลูกนี้ขวาสุด
นี่ครับตาตายีครับ
ยังไงครับโอ้
ลูกนี้ขวาสุด ยังไงครับ
โหเปิดหลุดออกไปเลยครับตาตายีครับ คือเกมเสิร์ฟของจ่าแฮกนี้ดูแล้วเป็นต่อเยอะครับ
เจ็ดสองครับ ตรงนี้ครับ
เจ็ดต่อสองคะแนนครับ
แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อสองครับห่างเยอะเลยครับหก
จ่าแฮกเสิร์ฟซ้ายไปลูกนี้เปิดหัวดีครับ
เอาละครับตาตายี
หยอดลูกนี้ไม่ทันครับจ่าแฮกครับ
พยายามที่จะเอาเกมเสิร์ฟเข้ามากดดันอยู่ดีครับ
สองต่อเจ็ดคะแนนครับเสิร์ฟขวาสุดเลยครับลูกนี้โอ้ตักดีครับยกกลับไปสวยครับจ่าแฮก แล้วตีหัวลงไปครับ
เข้าได้ทุกจุดจริงๆครับ
เจ็ดต่อสองครับขวาสุดเลยครับลูกนี้ยังได้ครับตาตายี
ตาตายี
ยกกลับมาแล้วเหยียบโดนเกี่ยวไหม้
เอาแล้วโอ
ลูกนี้ครับเกี่ยวหลุดออกไปครับ
แต่ก็
น่าเสียดายครับ
เป็นการครับ
สองต่อเจ็ดคะแนนครับมาขวาลูกนี้เปิดง่ายแล้วครับ
มา
ยกเข้าไปลูกนี้สวยครับ
มีจังหวะมาแล้วครับ
โอ้โหจะหม่งไม่ข้ามครับ ขยับแล้วครับแต้มของตาตายีครับ มาเป็นสามต่อเจ็ดคะแนนครับ
ตาตายีเจอกับจ่าแอ๊กรามอินทราครับจากแมตช์ที่แล้วเนี่ย
สามต่อเจ็ดคะแนนครับ
ตาตายีอยู่ที่หกแปดแต้มเท่านั้นนะครับนัดนี้เป็นนัดแก้ สามเจ็ดครับ มาครับ ตาตายี โอ้จ่าแอ๊ก
เอาโดนเกี่ยวแล้วครับลูกนี้ครับ
จังหวะ
ขึ้นคะแนนเลยไหมโอ้ ขยับไปเป็นแปดต่อสามคะแนนครับ
ต้องยอมเขาจริงๆครับจังหวะ
เกี่ยวดีมากครับลูกนี้ครับสำหรับจ่าแฮกครับ คะแนนอยู่ที่แปดต่อสามคะแนนครับ
เยอะเลยครับห้าแต้มครับ
จ่าแฮกเสิร์ฟไล่ขวามาเหมือนเดิมครับยังพอได้ครับลูกนี้ไล่เข้าไปค่อนข้างห่างครับ
อีกแล้วครับตาตายี
แล้วเหยียบไปลูกนี้ เหยียบดีครับ
มีโอกาสเหมือนกัน
เสิร์ฟซ้ายสุดลูกนี้จ่าแฮกยังเปิดได้ครับยกเข้ามาสวยครับ ไม่เหลือครับ แปดต่อสามคะแนนครับเสิร์ฟขวาสุดเหมือนเดิมครับยังได้ครับ
มาครับ ตาตายีมาแล้วครับ
โดนเกี่ยวอีกแล้วครับ
มาแล้วครับ โดนเกี่ยวอีกแล้ว
ครับ
นี้ขอเลย
ขึ้นแต้มเลยหรือเปล่าครับ ไม่เหลือครับขยับไปเป็นเก้าต่อสามคะแนนครับจ่าแฮกครับ
โอ้การงานของตาตายีครับ เก้าต่อ
คะแนนขยับมาเป็นเก้าต่อสามคะแนนครับแล้วเสิร์ฟซ้ายมาลูกนี้ตักหัวดีครับ แล้วก็เหยียบลูกนี้โอ้พลิกเน็ตข้ามไปครับ
เริ่มที่จะ
สามต่อเก้าคะแนนครับเสิร์ฟซ้ายสุดจ่าแฮกยังได้ครับ ยกมาแล้วก็ตีหัวลูกนี้ไม่เหลือครับ
เป็นคนรับ อายุดีครับ เก้าต่อสามครับ มา ยังขวาครับ
เสิร์ฟลูกนี้
มา ยังขวาเสือ
นี้ทันไหม
โอ้ยเบรกครับ นี่ฮะ
โอ้โหเสิร์ฟดีเลยครับจ่าแฮกครับ
โอ้โห
ขยับขึ้นไปเป็นสิบต่อสามคะแนนครับ
อายุดีครับ
สามต่อสิบคะแนนครับ เสิร์ฟหยอดไปลูกนี้จ่าแฮกเล่นสบายแล้วครับถ้าแบบนี้ครับ
นี่ฮะ จ่าแอคครับ เอา อายุดีครับ
สิบต่อสามคะแนนครับจ่าแฮกเสิร์ฟไล่สายมาลูกนี้เรียบร้อยครับ
มานี้ สิบเอ็ดสามครับตาตายี
เป็นแต้มของจ่าแฮกครับขยับขึ้นไปเป็นสิบเอ็ดต่อสามคะแนนครับ
โอ้ถือว่าโดนจังหวะนี้เข้าไปต้องกลับมาเท่านั้นเลยครับตาตายี
สิบเอ็ดต่อสามคะแนนครับขวาสุดลูกนี้เรียบร้อยครับ
นี่ครับด้านขวา
โอ้เสิร์ฟดีมากครับ
สิบสองต่อสามครับ
ขึ้นไปเป็นสิบสองต่อสามคะแนนครับ สิบสองต่อสามคะแนนครับ
พันเสด็จนะครับระยองนะครับ
เสิร์ฟสายมาลูกนี้
มาครับด้านซ้าย
ยังได้อยู่ครับตาตายีโอ้ สามต่อสิบสองคะแนนครับตาตายีเสิร์ฟไล่ขวาไปโอใจแฮกเล่นง่ายแล้วครับ ลูกนี้ก็คงไม่เหลือครับ สิบสองต่อสามคะแนนครับเสิร์ฟสายมาลูกนี้ยังได้ครับยกไปสวยครับ โอ้เหยียบไม่ข้ามครับ เป็นจ่าแฮกครับขยับไปเป็นสิบสามต่อสามคะแนนครับ
เหลือก็ต่อเมื่อมาเท่านั้นเลยครับตาตายี สิบสามต่อสามครับมาแล้วครับ
สามต่อสามเสิร์ฟมายังเปิดได้ครับตาตายียกเข้าไปสวยครับ
มาไหมฮะ
โดนเกี่ยวแล้วครับ
สวยครับ โดนเกี่ยวแล้ว
ครับไม่น่ารอดครับจังหวะนี้ครับ ขึ้นแท่นไปแล้วครับสำหรับจ่าแฮกครับ เป็นสิบสี่ต่อสามคะแนนครับ
สี่ต่อสามครับตาตายี แต้มสุด
แต้มเดียวเกมครับสิบสี่ต่อสามคะแนนครับเสิร์ฟมาเบาๆลูกนี้ยังได้อยู่ครับ
เกมได้ไหมครับ
ยังไงครับยังไม่ยอมครับ
มาอยู่ตรงนี้ครับ
สิบสี่ต่อสามคะแนนครับเสิร์ฟสายมาลูกนี้อู้ตักได้ครับ แล้วยกดีด้วยครับ ก็ยังสู้อยู่นะครับสำหรับตาตายีครับไม่ยอมให้เกมง่ายๆครับ
เนี่ย ต่างแอคเนี่ยคลองจังหวะไว้หมดเลยครับ แล้วส่งพลัง เนี่ยจ่าแอคครับ โอ้นี่ฮะ ไปเหมือนกันครับ โอ้จ่าแอค เอาเลยครับ นี่ฮะ ไปเลยครับ โอ้โห
โอ้สุดยอดครับจังหวะนี้ครับ แต้มเดียวเกมครับเกมไม่เกมครับ
สี่
ครั้งนี้ครับ
ต่อสี่ครับ
เสิร์ฟมาซ้ายสุด
ด้านซ้ายครับเอา
ไม่ได้แล้วครับเกมครับ
ผลปรากฏว่าครับ
เป็นจ่าแฮกครับเอาชนะ